สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
จากการรายงานสภาพการจราจรล่าสุดของวันนี้ ภาคเหนือถนนสายเอเชีย มุ่งหน้าสู่ภาคเหนือรถยังหนานแน่น การจราจรเคลื่อนตัวได้ช้า ให้หลีกเลี่ยงการจราจรบนถนนสายหลัก โดยในช่วงจังหวัดสิงห์บุรีชัยนาทสามารถเลี่ยงการจราจรทางหลวงหมายเลข 32 ถนนสายเอเชีย ให้ใช้ทางหลวงชนบท มุ่งหน้าขึ้นสู่ภาคเหนือแทน ภาคตะวันออกทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 มอเตอร์เวย์ ทางหลวงหมายเลข 34 บางนาตราด ทางพิเศษบุรณวิถีออกสู่ภาคตะวันออก การจราจรมีสภาพคล่องตัว รถยนต์สามารถเคลื่อนตัวได้ดี ภาคอีสานทางหลวงนครราชสีมาที่ 2 ออกประชาสัมพันธ์ เนื่องจากมีการรายงานสภาพการจราจรถนนมิตรภาพขาออก ช่วงกิโลเมตรที่ 58 ต่างระดับเขาใหญ่ ถึงทางขึ้นมอเตอร์เวย์อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา มีสภาพการจราจรหนาแน่น รถเคลื่อนตัวด้วยความเร็วเพียง 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงเตือนให้ประชาชนตรวจสอบสภาพรถและเช็คระดับน้ำมันเชื้อเพลิงให้เพียงพอ ก่อนเข้าใช้มอเตอร์เวย์ M6 ที่มีระยะทาง 80 กิโลเมตร เนื่องจากไม่มีสถานีบริการน้ำมันและอู่ซ่อมรถให้บริการ และภาคใต้ถนนสายหลักถนนพระราม 2 ช่วงผ่านตัวเมืองสมุทรสาคร ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกกรุงเทพมหานคร ปริมาณรถน้อยคล่องตัว ปิดช่องทางด่วนพิเศษขาออก สภาพโดยรวมรถวิ่งคล่องตัวแล้ว จึงปิดช่องทางด่วนพิเศษให้ใช้เส้นทางได้ตามปกติ